คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิต เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยนะคะ เราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมแล้วว่าในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ความรักของคนโสดและคนมีคู่แล้วจะเป็นอย่างไรรวมถึงเรื่องที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ อาจารย์ก็จะย้ำจะเตือนให้ท่านจะได้หลบหลีกทันหรือว่าตั้งรับทันจากหนักก็เบาจากเบาก็ไม่เกิดนั่นเอง ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าการดูดวงชะตานั้น ท่านควรจะทราบลัคนาราศีเกิด เพราะจะมีความชัดเจน แม่นยำมากกว่าการดูแบบราศีด้วยนะ ซึ่งท่านก็ไม่ต้องน้อยใจหรือเสียใจนะ ท่านสามารถจะทราบลัคนาราศีเกิดของท่าน โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องไปจ้างใครทำให้ ท่านสามารถทำด้วยตัวท่านเอง เพราะอาจารย์จะทำคลิปนะคะ สอนวิธีการผูกดวงวังลัคนาให้แล้วนะ รับรองว่าในหนึ่งนาทีเนี่ยท่านสามารถผูกดวงชะตาตัวท่านเอง รวมถึงคนในบ้านหรือคนที่ท่านรักได้อีกด้วย สามารถใช้ได้นะคะตลอดชีวิตเลย ซึ่งอาจารย์จะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะ ท่านสามารถคลิกเข้าไปดู วิธีการผูกดวงว่าเป็นอย่างไรท่านจะได้ทราบว่าแท้จริงแล้วนะคะ ท่านเกิดราศีนี้ แต่เป็นคนลัคนาราศีนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของท่าน ขอให้ท่านไปรับชมรับฟังเพื่อท่านจะได้รู้นะคะ ว่าท่านเป็นคนลัคนาราศีอะไร เรากลับมาที่ดวงรายเดือนกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนั้น อาจารย์ต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่าน เพราะท่านจะเนื้อหอมมากเลยนะ จะเป็นที่รักเมตตาของคนหมู่มาก ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ และเนื่องจากดาวประจำตัวของท่าน คือดาวพระอังคารนั่นเอง ดาวพระอังคารได้โคจรอยู่ที่จุดเกิดของท่านตรงลัคนาราศีเมษนั้นนะคะ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งด้วยคือกเกษตราธิบดี ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ท่านจะคึกคักจะฟิตมาก จะตั้งอกตั้งใจคิดแล้วลงมือทำและประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงด้วย เรียกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะแอคทีฟมากเลยนะคะ จะขยันมุ่งมั่นกับสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำนะ พอหลังจากนั้นนะคะ วันที่สิบสามนะคะกรกฎาคมดาวประจำตัวท่านก็จะโคจร เข้าสู่ภพกดุมภะไปเจอกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่สมพลด้วยนะ แม้ว่าดาวประจำตัวท่านจะโคจรเป็นประอ่อนกำลัง แต่ได้ตำแหน่งควบอีกตำแหน่งหนึ่งคือราชาโชค และไปเจอดาวพฤหัสคือ คู่สมพลซึ่งเสริมกำลังให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นในช่วงนี้จะคิดจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จค่อนข้างมากมีความสำเร็จค่อนข้างสูงแต่ตลอดทั้งเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีการเดินทางบ่อยเดินทางไกลที่ประจรลงเท้าอาจจะได้ไปเจอสังคมเพื่อนฝูงหรือได้ไปเจอญาติผู้ใหญ่หรือได้แวะเวียนไปหาคุณพ่อคุณแม่ก็ได้และที่สำคัญในเดือนนี้ท่านจะคิดถึงเรื่องของการสร้างรายได้การสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานหรือว่าคิดถึงเรื่องของการอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถเป็นของตัวเองด้วยนะคะและที่สำคัญคือในเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีดวงดาวหลายดวงโคจรส่งกำลังที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองนั่นคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ที่โคจรอยู่ในภพสหัชชะนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะคิดจะทำอะไรก็จะมีเพื่อนมีมิตรเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเรียกว่าในช่วงนี้ถ้าท่านได้ออกสังคมได้ไปพบปะพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาหรือว่าไปเจอเพื่อนหรือออกอีเวนต์ออกสังคมพบปะลูกคงลูกค้ารับรองว่าท่านจะได้รับผลตอบแทนหรือมีผลตอบแทนที่ดีหรือบุคคลเหล่านี้คนรอบข้างท่านจะหยิบยื่นเอาสิ่งดีๆมาให้กับท่านรวมถึงท่านใดนะคะที่จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือมิตรบริวารของท่านก็จะให้การเกื้อกูลท่านค่อนข้างดีด้วยนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะในเรื่องของการเงินนั้นอาจารย์ต้องบอกเลยว่าดาวพระศุกร์คือดาวการเงินของท่านได้โคจรอยู่ในภพสหัชชะโดยโคจรไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่สมพลอีกแล้วและดาวพระอาทิตย์นั้นนะโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคแบบนี้นะคะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นท่านจะมีรายได้มาจากการติดต่อตัวแทนนายหน้าการออกอีเวนต์ออกสังคมออกสื่อโซเชียลเรียกว่าในช่วงนี้ท่านใดทำอาชีพเซลล์ทำอาชีพที่ต้องใช้คำพูดการเจรจาเนี่ยนับว่าดีท่านควรจะออกมา present สินค้านำเสนอสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านคิดเนี่ยออกมาให้สังคมได้รับรู้รับรองว่าท่านจะมีผลตอบแทนมีกำไรที่ดีท่านใดที่ทำอาชีพหลักและรายได้เสริมเนี่ยอาจารย์มองว่านะคะทั้งสองรายได้ จะไหลมาเทมาให้กับท่านเป็นอย่างดีด้วยนะเรียกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษจะกอบโกยเลยนะคะและยิ่งท่านใดนะคะที่ทำอาชีพต้องมีการแข่งขันเช่นการฮั้วประมูลการทำงานที่มีคู่แข่งเนี่ยยิ่งดีเพราะเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีไหวพริบปฏิภาณจะคิดแล้วทำและอย่างหนึ่งคือท่านจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยเรียกว่าท่านจะรู้จักพลิกแพลงใช้ไหวพริบของท่านได้ค่อนข้างดีทำให้ จะแข่งขันอะไรท่านก็มีเกณฑ์ชนะค่อนข้างสูงด้วยนะ และหลังจากนั้นวันที่เก้านะคะ กรกฎาคมดาวการเงินของท่านคือดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าสู่ภพพันธุ โดยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคอีกแล้วนะ แล้วไปเจอกับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำและคู่อสีติธาตุน้ำด้วย เอาสิสองเด้งสามเด้งสี่เด้งแบบนี้นะคะ เรียกว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้น อย่าอยู่เฉยนะ เดือนนี้ท่านควรจะต้องหารายได้ หาอะไรทำ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย รีบทำได้เลยนะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ท่านจะกอบโกย เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองรายได้ ส่วนท่านใดทำงานประจำก็ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าในเรื่องของรายได้นั้น ยังคงมีผลตอบแทนที่ดีอยู่ และในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีเกณฑ์นำเงินไปเทคคอร์สนำเงินไปเรียนศึกษาต่อเพื่อเพิ่มประสบการณ์ของท่านก็เป็นได้ และที่มากไปกว่านั้นนะคะ พอหลังจากนั้นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ดาวพระอังคารดาวประจำตัวท่านจะโคจรเข้าพบการเงิน ทำให้ท่านจะโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองมากยิ่งขึ้น และวันที่ สิบหก กรกฎาคม ดาวพระอาทิตย์ก็จะมาเสริมกำลังมาเจอกับดาวพระศุกร์คือดาวการเงินและดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่ปฏิภาณไหวพริบด้วยนะ ทำให้ในช่วงนี้เรียกว่าชาวลัคนาราศีเมษจะคิดมุ่งมั่นจะทำอะไรรีบทำเลยนะ เพราะเป็นช่วงของการกอบโกยเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองรายได้ หรือบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการไปทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินเกี่ยวกับเรื่องของบ้านก็เป็นได้ แต่ที่สำคัญอาจารย์ต้องขอเตือนนิดนึงนะคะว่าท่านเองระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อน กับคนรอบข้างกับญาติพี่น้อง ด้วยเรื่องของการเงิน หรือว่าเพื่อนฝูงคนรอบข้างของท่านพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วยเหลือได้ก็ช่วยไปนะ ตามกำลังของเราก็แล้วกัน แต่อาจารย์มองว่านะคะในเรื่องของการเงินนั้นตลอดทั้งเดือนนี้อาจารย์มองว่าดีแน่นอน จะพูดจะเจรจาจะติดต่ออะไรก็สำเร็จ แต่ขอให้ทำก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เพราะว่าดาวเกี่ยวกับคำพูด การเจรจานะคะ เอกสารสัญญาต่างๆจะเริ่มโคจร วิกลคติถอยหลังพักองศาแล้วทำให้ในเรื่องการติดต่อเจรจาพูดคุยต่างๆอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น รวมถึงทางด้านเอกสารด้วยก็จะมีความล่าช้าเกิดขึ้น ไม่เป็นไปตามนัด ไม่เป็นไปตามข้อตกลงด้วย เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเมื่อท่านรู้แบบนี้แล้วท่านต้องรีบนะคะ จัดการให้เสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะในเรื่องของการงานนั้นอาจารย์มองว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้น อาจจะต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างมากด้วยนะ เพราะว่าดาวการงานของท่านคือดาวพระเสาร์นั่นเอง โคจรอยู่ในภพลาภะ ท่านจะมีเกณฑ์นะคะรับผิดชอบงานค่อนข้างมากค่อนข้างเหนื่อยเพราะดาวพระเสาร์เองโคจรวิกลคติอยู่ทำให้ในเรื่องของการงานนั้นอาจจะมีเหตุให้ต้องล่าช้าสะดุดติดขัดบ้าง หรือมีปัญหาเก่าๆกลับมาให้ท่านต้องคอยแก้ไขจัดการแต่ในเรื่องของการงานนั้นเบื้องต้นอาจจะมีความราบรื่นดีแต่ก็ต้องระมัดระวังจะมีความเสียหายเกิดขึ้นถ้าท่านไม่ระมัดระวังหรือทำอะไรที่ค่อนข้างข้ามขั้นตอนไปและที่สำคัญคือระวังจะมีเหตุผิดใจหรือว่าต้องไปไฟติ้งกับคนในที่ทำงานด้วยตรงนี้ขอให้เบาได้เบาก่อนค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาเพราะมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขัดแย้งกันเกิดขึ้นในที่ทำงานด้วยนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ให้ดีที่สุดเลยนอกจากนั้นแล้วนะคะในเรื่องของการงานนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องระมัดระวังจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นกับเพศตรงข้ามด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ท่านต้องดูดีๆนะคะแล้วที่สำคัญคือในช่วงนี้บริวารลูกน้องของท่านอาจารย์บอกเลยว่ากำลังให้การช่วยเหลือท่านได้อย่างเต็มที่นะถือว่าพึ่งพาได้ส่วนท่านใดนะคะที่จะสมัครงานนะคะก็ต้องรีบเลยนะเพราะในเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านควรจะรีบสมัครงานหรือว่ารีบหางานให้เสร็จภายในเดือนนี้เลยนะเพราะการพูดการเจรจาการตกลงเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนรายได้เนี่ยยังคงดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังหางานต้องรีบไขว่คว้าในช่วงนี้ด้วยนะถือว่าเป็นผลดีกับท่านทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะในเรื่องของสุขภาพนั้นชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟความร้อนนะคะใครที่ทำงานอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของมีคมนะคะหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการทำงานด้วยตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือใครที่ไม่ได้ทำงานในที่สุ่มเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังของมีคมเช่นเดียวกันอันนี้อาจารย์ต้องเตือนนิดนึงนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะในเรื่องของความรักนั้นอาจารย์ต้องบอกเลยว่าคนโสดในเนื้อหอมสุดๆเลยนะเป็นช่วงที่ท่านมีเกณฑ์สละโสดค่อนข้างสูงอยู่ที่ว่าท่านจะสละโสดไหมนะคะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้มันจะมาจากคนในสังคมเพื่อนฝูงของท่านอาจจะมีการแนะนำหรือว่ามีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาเกิดขึ้นด้วยหรือว่าการพัฒนาความรักจากเพื่อนมาเป็นแฟนก็ได้ก็ถือว่าดีนะคะแต่ที่สำคัญคือในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์รถไฟชนกันเพราะฉะนั้นท่านต้องบริหารเสน่ห์บริหารในเรื่องความรักให้ดีนิดนึงนะส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วอาจารย์มองว่า คู่ครองคนรักของท่านก็โดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ คู่ครองคนรักของท่านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองรายได้นะคะ และที่สำคัญคือก็ยังให้การเกื้อหนุนเกื้อกูลท่านค่อนข้างดีด้วย ชีวิตคู่ดูแฮปปี้สุดๆเลยนะ ส่วนท่านใดที่วางแผนอยากจะมีลูกอยากจะมีบุตรอาจารย์ก็มองว่าในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์มีลูกมีบุตรค่อนข้างสูงมากเลยนะ ก็ขอให้วางแผนกันให้ดีก็แล้วกันนะ ทีนี้เรากลับมาดูนิดนึงค่ะว่าเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าดาวพระอังคารนั้นนะคะ โคจรไปเจอดาวพระมฤตยูนะคะ แน่นอนว่าชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ดาวประจำตัวท่านคือดาวพระอังคารอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้หลังจากวันที่สิบสามเป็นต้นไปท่านจะทำอะไร ขอให้ รอบคอบนิดหนึ่งเพราะท่านจะมีเกณฑ์ผิดพลาดเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์ต้องเตือนนิดหนึ่งว่าทุกเรื่องดีหมดเลยแต่เหตุจะเกิดจากการที่ท่านใจร้อนบุ่มบามหรือว่าออกตัวแรงเกินไปตรงเนี้ยมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเบาได้เบาก่อนแล้วชีวิตของท่านก็จะรอดปลอดภัยตามที่อาจารย์บอกแน่นอน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ